ฮัลโหล วันนี้ครับผมก็จะมาเล่นด่านออสตานั่นเอง ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็ผมก็ได้ไปเล่นนิดนึงแล้วนะครับ เดือนนู่นนะ2011อ่ะ แล้วผมก็มากลับเล่นอีกครั้งใน2022นะครับ แต่ตอนนั้นแบบทดลองเล่นนิดนึงเองไม่ up level ไม่อะไรเลย แต่มา up level อีกนิดนึงนะครับ เข้าเซิร์ฟ VIP ของเราไป อันนี้นะคะก็จะเข้าแบบเซิร์ฟ VIP ฟรีนั่นเองนะครับ ก็ผมก็แบบจะวางรหัสแบบไม่ให้มันเห็นน่ะ เพราะว่ามันไม่เห็นอยู่แล้วครับในเกม รหัสผมมันไม่เห็นอยู่แล้ว ก็ผมรอเลยนะครับ ตอนนี้นะครับมันไม่นับเวลาแล้ว โอเค ก็ผมก็จะไม่ให้เห็นรหัสผมแล้วกัน ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ก็น้องผม
โอเคลูกค้าคนแรกก็ไปแล้วนะแล้วก็รอลูกค้าคนต่อไปนะ โอ้ยว่าแต่เรายังง่วงอยู่เลยนอนต่อดีกว่า
ค้างนะครับ นี่มันกระตุกนิดนึงนะครับ ไอ เกมนี่แหละมันกระตุก เกมนี่แหละ เนี่ยครับผมดูเซิร์ฟคนเดียวไม่ต้องปิดอันนี้โอเค โอ้ยเฮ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 ้ยอย่านะอย่านะอย่านะ
ก็ช่วงนั้นก็จะมีเรื่องกับผมนะครับผมก็เที่ยวเล่นไปเรื่อยนะครับก็อย่าลืมไปดูได้นะครับ
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า อย่าแล้วเกือบแล้วท่านผู้ชมเกือบแล้ว เกือบแล้วนะ วันนี้แล้วครับเราก็จะมาสุ่มดวงกันนั่นเอง มา สุ่มดวงกันเลยนะครับ นี่นะครับที่สุ่มดวงก็ ตรงนี้นะครับก็คือจุดสุ่มตัวละครต่างๆนะครับ เราจะมาลอง สุ่มดูนะครับ ขอแบบเส้นเถอะ มาดิ เอา อ๋อ ก็เรามาสุ่มได้นะครับตอนนี้ผม อันนี้เต็มแล้ว กระเป๋าเต็มนะครับ ตรงนี้ก็เรามาดูอันอื่นกันก่อนก่อนที่จะไปลงดัน เรามาดูอันนี้กันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือดันยากนะครับ อันนี้คือดันยากนะ15 บวก อันนี้ก็คือ15เลเวลขึ้นไป PVP เราออกจากอันนี้ไปก่อนนะครับจะจุดเริ่มต้นเราออกจากอันนี้ไปก่อน และถ้าจุดเริ่มต้นเราไปสุ่มไข่2ไข่ มันสุ่มได้ เราไปสุ่มสัก2เราไปสุ่มสัก1ฟองนะครับ สุ่ม1ฟองเสร็จเราก็จะได้มาแล้วเอาไปอันนั้นนะครับ ไปลง นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นงูแล้ว เข้างูอ่ะนี่แล้วก็เราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ น้องมันอยู่ที่ไหนตอนนี้อันนี้คือเลเวล25ขึ้นไป โอเคผมไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนะครับ ไม่ใช่อันนี้นี่ครับตรงนี้
มัมมี่อายะมัมมี่อยู่ไหนอ่ะ
ห้องไป
เราลองเข้าไปดูนะว่ามันคืออะไร
เสียงกัน
แล้วเข้าด่านอันนี้มาแล้วอะไรต่อ อะไร simulator อะไร จำนวนเพชร เอ้ามันเกี่ยวอะไรกันด้วย ไปเซ็ตตัวละครดิรออะไรไปโลกกับ ไปกับโลกเดิมก่อน เอ้า ก็เดี๋ยวเราเข้า All Star ด่านเดิมกันก่อนนะครับเราเข้า All Star ใหม่นะ ตอนนี้นะครับใกล้เข้าแล้วแหลกแล้วแหลกแล้วโอเคแหลกแล้วนะครับเพราะนั้นมันกำลังโหลด map ไปอยู่นะครับ มันแหลกแล้วเนี่ย อเนี่ย All Star All Star นะครับ อ่ะเราเข้ามาแล้ว และเราก็จะมาลงดันกันนะครับ คุณยังไม่รู้เรามาดูตรงนี้ก็ อย่าไปเข้ามาแล้วกันครับ มันจะไป อันอื่น มันกินข้าวต้มด้วยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นดันนะครับ
เราบัตรก่อนนะ
ดันมันก็จะมีหลายๆอัน มองมันนี้คุณบ้าง
เอาของเครื่องนั้น
เราลงดันแรกกันก่อนผมพอแค่ลงดันแรกนี่แหละครับ ก็เราเข้าดันแรกกันเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็รอไปเรื่อยๆนะครับรอจนกว่าดันมันจะมา โอเคครับดันเข้าแล้ว โอเคนะครับตอนนี้ก็คือเข้ามาในดันแล้ว เนี่ยชื่อเหมือนเดิมเลย off all star all แล้วก็ star all star simulator x
นี่เหรอ
โอเคนะครับตอนนี้เรากำลังใกล้เข้าด่าน All Star แล้ว นี่ก็คือดันนะครับท่านผู้ชม อันแรกก็คือวิ่งเหมือนเดิมและ เราเลือกโหมดกันก่อนเอาง่ายนะครับแล้วก็ที่มันบอกว่า อันสีเขียวนะครับ ตรงเนี้ย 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 ถ้าเรากดไป เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ต้องรอก่อน ต้องรอมันมาก่อน ต้องรอตัวของเรามา ต้องรอมันมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องวางตัวละครเข้าไปก่อน แล้วก็เรากดวางตัวละครไป เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือดูตัวละครนะครับ เห็นไหมดูเลือด เนี่ย บิดไป เปิดไป แล้วก็อันนี้นะครับ ก็คือดูพลังการโจมตีของ ตัวละครของเรา ก็รอไปนะครับ ก็เราก็เอาตัวนี้มา วางตัวนี้ไว้นะครับ มันจะได้ช่วยสู้ด้วย นี่ เห็นอวกาศ อย่า นี่นะครับ ก็ช่วยๆไป ช่วยๆกันไป แล้วก็กดเย็ดไปนะครับ ก็คือถ้าจำเป็นก็กดได้ไป แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกดนะครับ เรา กด 200 ไป นี่นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะใกล้ชนะเลยนะครับ แบบนี่นะครับ มันก็จะใส่ skill ใส่พวกนั้น นี่ เรื่อยๆ แล้วก็รอเงินมานะครับ เงินมาปุ๊บ แล้วก็ไปอัปเกรดบ้างก็ได้นะครับ ว่ามันสามารถอัปเกรดได้กดเข้าไปที่ตัวละครของเรา แล้วมันจะมีให้อัปเกรดอยู่ครับ ผมจะอัปเกรดตัวนี้แล้วกันนะครับ 200 ไป โมบาย เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีรัศมีกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็พลังโจมตีก็เยอะขึ้น แล้วก็มันก็จะมีแบบเปลี่ยนค่าโจมตีไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม การโจมตีมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เรามาดูอันเดิมกันก่อนนะครับ อันเดิมการโจมตีก็จะเป็นแบบนี้ อันที่สองการโจมตี อันนี้นะครับ มันก็จะแบบไม่เปลี่ยนการโจมตี แต่มันก็จะเปลี่ยนแบบความเจ็บนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแบบสู้ได้ดีขึ้นเอ้ย ดูเลยนะ เรียบร้อยตายแล้ว เรียบร้อยครับลบตัวนี้ไป นี่นะครับ มันก็จะทำงานไปเรื่อยๆ เราก็ดูได้นะครับ เห็นไหมอย่างเช่นตัวเดิมครับจำไว้ 13 ไปจำไว้ แล้วนี้ดูดิเยอะกว่าครับ แล้วมันอะไรมันบังเนี้ย ตัวนี้ครับ 18 18 25 16 ตัวนี้ก่อน 13 25 15 แล้ววันนี้ 18 25 16 นี่ครับ เห็นไหม ก็เราก็จะรอเลยนะครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเลยนะ
إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا
เอาเฮ้ย มันมาตรงนี้เลย
سمع الله لمن حمده.
ใช้ตัวนี้กันไว้ก่อน เราปิดไว้ก่อนนะครับ
الله
เอาทำไมมันไม่ต่อสู้อะบั๊กเอาบั๊กอีกแล้ว เอาขายทิ้ง ขายดีกันไว้ก่อน
الله
เอาทำไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อสู้มัน
الله
แจ็คโอเลเทนเดี๋ยวเราต้อง
الله
เอาตัวนี้ช่วยคลายพวกนี้หน่อยโอเค
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
เองเป็นไร ทุกเจ้าไม่ต่อสู้กันเลย
مالك يوم الدين
เจ้าต้องต่อสู้สิ
إياك نعبد وإياك نستعين
ต่อสู้ซะ เร็วๆ เอา
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
อันนี้ครับยังไม่แพ้แต่ มันจะไอ้นี่เรานะครับ มันจะทำให้
الضالين.
เราเนี่ย แบบ
آمين.
มันจะทำให้ป้อมประกันถ้านี้ป้อมประกันเลื่อนหมดนะครับ
هو الله
ก็เราก็จะแพ้เลย
أحد الله الصمد
แต่ถ้าถึง 15ด่านก่อน
لم يلد ولم يولد
แล้วก็ไป16แล้ว
ولم يكن له كفوا أحد.
เราก็จะชนะด่านนี้กันนั่นเอง ถ้าชนะด่านนี้เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ
الله
นี่เลยนี่ตัวที่เราต่อสู้อยู่เนี่ยตัวเอเลี่ยนที่เราต่อสู้อยู่เลยครับ เราจะได้มา
سمع الله لمن حمده.
แต่ถ้าผมก็ยังไม่รู้นะครับถ้าเราชนะอีกครั้งหนึ่ง
الله
เราก็จะได้เอเลี่ยนตัวสีแดงหรือเปล่า หรือได้ตัวสีเขียว ผมว่าได้ตัวสีแดงแน่นอนจริงแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ สุ่มเอาเองนะครับ
الله
ก็เราจะได้เพชรมามากกว่านะ แล้วก็อัพไป
الله
อัพไป แล้วก็อัพไป ตันแล้วนะครับ ตอนนี้ตันแล้วเนี่ยครับ มันก็จะเสกหินมากขึ้นนะครับ เอาไปนู่นเร็วไปนู่นเร็ว
الله
ผมต้องวางไอ้ตัวนี้มา เอา นี่พอ โอเควางเสร็จแล้วแล้วก็อัพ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 ไปเรื่อยๆ เอาเดินเฉยครับหมอ
الله
เอามันเดินเฉยครับหมอ หมอครับช่วยด้วย คุณหมอช่วยด้วย คุณหมอช่วยด้วย
الله
โอเคนะวางสองตัวไปจะได้ช่วยกัน เอาอีกละ
سمع الله لمن حمده.
ผมไม่รู้ว่ามันจะทำให้มันไม่ต้องแจ้งเตือน เอาต่อสู้ก็ดีเอา
الله الله
EXP ลดฟรีๆเดี๋ยว ต้อง
الله
ป้องกันฐานได้ดีเลยครับผมว่านะ ยะ
الله.
นี่ครับป้องกันฐานไว้ให้ดีเลย นี่นะตูมตูมไปโอ้ตัวสีเขียวมาอีกแล้ว คุณผู้ชมมันเต็มเลย ก็ผมก็ต้องวางตัวนี้ไปก่อนนะครับวางไปวางไป ตัวนี้เลยเอาตัวนี้ไปก่อน ตรงนี้นะครับแล้วก็อัพเอ้าวางได้8ตัว
الله.
ก็คือดันที่ 8แล้วเราก็จะวางไปได้แล้ว
سمع الله لمن الله.
เดี๋ยวผมมานะครับคุณผู้ชม ไม่ถ่ายสอนยากเลยไหม
الله. الله.
สั้นเลยเลยกันครับมันจะสั้นเลย ไม่เป็นไรค่ะ
الله.
นี่ครับท่านผู้ชม ก็แล้วก็อัพไป ชึบ อัพไปให้มันเต็มเลยแล้วก็อันนี้ด้วย มันจะได้ต่อสู้เก่งขึ้น อีก60แล้วก็ต้องรออีก เอาแล้วเราก็ตันโอเค90นะครับเดี๋ยวถึง 90เสร็จ
السلام عليكم ورحمة الله.
ก็จะมาแบบอัพเลยนะครับ
السلام عليكم.
ตอนนี้นะครับมันก็โจมตีแบบโหดขึ้นแล้ว นะครับเราก็ต้องอัพด้วยตรงนี้ตรงนี้ อัพไปเรื่อยๆ10ปาบเรียบร้อย หินเยอะขึ้นแล้วครับ แต่ที่อัพตันก็หินเยอะขึ้นเยอะกว่านะครับ ก็เราก็ต้องป้องกันฐานไว้ ให้ดีมากที่สุดนะครับดูฐานดิเลื่อนรถ ถ้าโดนทั้งแก๊งนี้มาเนี่ยแล้วมาชนฐานผมเฮือตายเลย ผมว่างั้นครับเพราะว่าทั้งแก๊งนี้มันสู้ไม่ได้หรอกถ้าแบบ ผู้ชมดูดิมันขโยมเลย โอ้โห อย่างกับนอนนะผู้ชมคิดดู ยีตัวอะไรเนี่ยเขียวๆ โอ้โหเขียวแดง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 เขียวม่วงเขียวม่วงเขียวม่วงเขียวแดงแดงแดงเอาย้ายฐาน เอาช่วยด้วยครับหมอ หมอช่วยด้วย ตอนนี้พรุ่งนี้มันจะตายแล้วหมอช่วยผมด้วย เรามาลองอัพตันกันดีกว่าครับอันนี้ ว้าวอัพตันแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นว้าว ว้าว อันนี้ตันยังไม่ตัน ว้าว ท่านผู้ชมครับ ดู damage สิ โอ้โห <laughs> ผมว่ามันสุดยอดไปเลย ว้าว แล้วก็ตรงนี้เราผมว่าต้องป้องกันให้มากที่สุดแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้มันน่าจะเข้าถึงสุดตรงนี้ได้ง่ายๆแล้ว ผมว่างั้นนะ เอาเฮ้ยช่วยด้วยคุณหมอ ช่วยผมด้วยคุณหมอ คุณหมอช่วยผมด้วย คุณหมอบ้านผมคุณหมอช่วยด้วยเออฮืออ่ะฮือเออแพ้แล้วครับท่านผู้ชม อ่ะฮืออย่าแพ้ก่อนโอเคท่านผู้ชมผมยังไม่แพ้ เย้ชนะแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุ่งยักษ์ห้องหลูจะไม่ไปทำอะไร
ครับ แต่ว่าเอาเหนื่อยอย่างเดียว
ข้าวกับเหนือนะ
ครับ ก็เราก็ต้อง ตอนนี้เราก็ได้ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ชนะดิแพ้นะครับ ใช่ไหม แพ้แหละครับท่านผู้ชม โดยชนะ น่าจะชนะครับ เพราะเรือมัน
ข้าวต้มมื้อ น่ากินไหม
ไม่เป็นไร สวย นี่เรียกยาของฉัน อ้าว เข้าเซิร์ฟธรรมดามา แต่ก็ไม่เป็นไร เข้าเซิร์ฟธรรมดามาแล้วก็ยังถ่ายได้อยู่ดีครับ ก็เราก็จะไปสุ่มให้ดูแล้วกันว่าดวงมันจะดีหรือเปล่า ว่ามันจะเกลือหรือมันจะ
อุ้ย
ไม่เกลือ
มันน้ำส้มกัน
ขอให้ได้ตัว 8% เหมือนตัวนี้ที่เราได้ 8% มา ขอเถอะ
คุณคาได้กินโจ๊กกัน
วันนี้ ต้องให้ได้นะครับ ว้าวผมไม่รู้ว่ายานพาหนะต่างๆมันหายอย่างไร ผมก็จะสุ่ม ไปอีกและมันไม่พอลืมไป
อะไรเนี่ยเห็นว่าจะอัดคลิป นี่
ลบเอาสองเอาสาม
เหมือนจังอยู่มัน
เอาสี่ เอาอะไรอ่ะ ตัวกาก ตัวบาลามบางกลาง ตัวเทพสุด ตัวไรนี่
ตัวไร ตัวไรนี่
ก็ประมาณนี้ตัวที่เทพผมก็ว่าตัวประมาณนี้แหละครับเทพแบบ โอเคตัวอันนี้ก็ใส่มา ตัวนี้ก็ใส่มา โอ้สีดาวคิดดู
นี่ เห็นเขาฝากว่าเขาไปเจอนี่ เจอทุ่งดำอ่ะ
ฮะ What the
มีว่ายมีอะไรอ่ะ
fuck
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เฮ้ยคุณหมอช่วยด้วย ดูไรนี่
มีซีมีซอสเลย
จึบจึบจึบ โอเค รู้แล้ว
ซีอิ๊วน้ำปลาเนี่ย
อ๋อจืดเหรอ พยายามทำให้ขึ้นอยู่
หรือว่าไม่ข้นที่
เออแล้วคนแรกก่อนนี่ พยายาม
เอา What the fuck เอา มาใส่ตัวนี้ เอาใส่ได้ เอาแล้วทำไมตัวนั้นมาใส่ไม่ได้ What the heck ไม่รู้ผมไปแหละผมไปแหละ
มันเป็นข้าวต้มนี่ เห็นไหม เป็นข้าวต้มแล้วโจ๊กนี่
แล้วผมจะปิดตัวที่ไหนดี ที่ไม่มีคนมาเนี่ย <coughs> โอ้ตัวนี้มายังเอ้ยท่านผู้ชมตัวนี้ยังไม่มาเรามาสำรวจกัน ตรงนี้คืออะไรน่าจะเป็นดันแน่นอนครับอะไรอ่ะ การขี่ไพ่อะต้องดีต้องดีคืออะไรอ่ะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวผมบอกไปมั่วๆนี่แหละ ท่านผู้ชมช่วยผมด้วย จิ๊บ จงก็ริบงริบง จิบัสตนะจิบงพออีกแล้วพออีกแล้ว
เข้มนะ
มาดูกันว่านี่คือ50บวกแล้ว50บวกอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผม ด้วยนะครับเราไปลองสุ่มกันก่อนดีกว่าเผื่อจะตายอย่าง คล้ายๆนะ อย่านะ เอ้า เหมือนอยู่นะ ขึ้นผมหรือเปล่าเนี่ย พี่ยุหรือเปล่าเนี่ย ค่อยไม่รู้เรื่องคนละคนกันค่อยเข้าไปก่อน ค่อยไม่รู้เรื่องเร็วจังหวะนี้ ค่อยเข้าไปก่อนค่อยเข้าโดดดอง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 ไปที่อื่นก่อน ค่อยเข้าไปก่อนแน่ เนี่ยอะไรเคยทำมาแล้วอันนี้คือ bubble bubble คืออะไร bubble
ก็ไปเจอนี่
bubble
ไอ้
bubble bubble
ถุงนึกออกมีขวดไวน์มีแก้วมีอะไรอยู่ในถุง
อ๋อ ตรงเอาไปกินเหรอ
จากจุดที่ไหนโม่
ทำลายราคาหน่อย
อีกแล้วไม่พออีกแล้ว พอ
เอาเหมือนไหมเดี๋ยว
อย่าเลย อันนี้
เลือกนี้
จิ๊บจิ๊บ ว่าถูกอะไรอ่ะ เนี่ยน้ำชมเนี่ย เนี่ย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  เนี่ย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 
เดี๋ยวมีว่านี่ก็สักกองก่อนว่า
มันปิดแล้วมันก็เข้ามาตลอดเลยครับ
กอง
ที่มังกรดีกว่าเราไปปิดตัวกันดีกว่า ครับที่มังกรเรายังไม่ปิดตัวเลย เลย
โจ๊กอะที่เขาทำมันเนียนขนาดนั้นเขาไปปั่นกันเลยเนาะ
นี่ไงที่ปิดตัวของเรา เอออีกแล
เขาปั่นนะ
้ว อีกแล้ว โอเคตรงนี้ไม่มีคนนะ
หนูก็ทำมันนี่อ่ะแต่ก็วักแบบ
วักแย่เนาะ
วีวีวีอ่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ นี่บางคนก็ปั่นเลยเนาะ
ให้มันแตกไง
Subscribe ผมด้วยนะครับเอาอีกแล้ว
เออ
ดาโบไปยามีมูยาไปจุกไปจ้า